สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Sayhuay Rich แล้วนะครับ ซึ่งเราจะมาพูดถึงหวยรัฐบาลในงวดที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมางวดที่ สิบหก ตุลาคมนั้นผมได้ให้ สาม กับ หนึ่ง นะครับ สาม กับ หนึ่ง แล้วหวยมันออกที่ สาม เจ็ด สอง สาม แปด สาม เข้านะครับ แต่งวดนี้ผมเสียดายที่ว่าผมจับวินเลขไม่ครบ ผมจับวินเลขไม่ครบค่อนข้างเสียดาย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวงวดนี้เราเอาใหม่ กับงวดที่ งวดของวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งวดนี้นะครับ จากการคำนวณแล้ว ผม คิดได้อยู่ที่ สี่ หกจุดห้าศูนย์ นะครับ อันนี้คือเลขจากการคำนวณ สี่หกจุดห้าศูนย์ เพราะฉะนั้นเลขเด่นคือเลขห้า เด่นห้า รองหกนะครับ เด่นห้ารองหก จากนั้นผมจะจับมาวินกันเหมือนเดิม ก็คือเลข ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหก หกศูนย์ หกสี่ นะครับ หกศูนย์ หกสี่ ตัวกัน นะครับ กันคือสี่ศูนย์ สามตัวคือ สี่ หก ห้า หก ห้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์ แล้วก็ สี่หกศูนย์ นะครับ สี่หกศูนย์ ตัวที่ผมเน้นพิเศษของงวดนี้คือ ห้าหก ห้าศูนย์ หกห้าศูนย์ สี่ห้าหก นะครับ มีอยู่ ตัว นี้ นะครับ อันนี้คือหวยรัฐบาล งวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เด่นห้า รองหกนะครับ หวังว่าจะเป็นแนวทางในการเล่นให้ ทุกท่านนะครับ ถูกผิดยังไงขออภัยมาณที่นี้นะครับ ขอบคุณครับ